ไดตะลุยแดนเวทมนต์ตอน ขุนพลแห่งความมืด Mystvearn ซึ่งตัวตนที่แท้จริงของมันเนี่ยจะให้ต้อง spoil เลย และมันก็ยังเป็นอาจารย์ด้านมืดของ Hyunckel ด้วยครับ ลุยเลย Hyunckel เวอร์ชันสอง เปลี่ยนมาใช้หอกของลาฮาร์ดอย่างเฟี้ยว หอกพระสุธา ดูๆไปแล้วมันเท่กว่าตอนใช้ดาบเลยนะเนี่ย เฮ้ย ulti เหรอ น่ากลัว คิดจะจับเราอย่างเงี้ยเหรองั้นเจอนี่ หอกนภา เห็นไหม ตรงนู้นมีของนี่ ฟื้นฟูเลือด มันมาแล้ว หลบก่อน เข้าตี เฮ้ยหืม นิ้วยาวจริงๆ ใกล้แตกนะครับ อีกนิด เอาแล้วนะ หอกสมุดเรียบร้อยแตก รีบเข้าไปซ้ำหอกพระสุธา แกเนี่ยมันเป็นอาจารย์ที่ชั่วร้ายต่อไปนี้เราเลิกกัน รับนี่ไป บ้านะ ทำไมถึงเบาขนาดนี้ นี่ถ้าไม้ตายสุดยอดนะ เฮ้ยเอาอีกแล้ว ถ้าอยากโจมตีแรงก็ต้องมาเป็นพวกของจอมมาร เอ้ยไม่เอาแล้ว ฉันคือคนดี มันกางตะข่ายจับเราอยู่ เปลี่ยนมาตีพวกผีดีกว่า ไอ้พวกผีนี่ก็อึด โอ้ย พวกพระเอกนี่ มีแต่ความเท่อย่างเดียวเลย ตีเบาๆ อยู่ตรงนั้นสินะ เจอนี่ เข้าตีด้านหลังหอกพระสุธา ถึงจะโจมตีแรงแต่โจมตีไม่โดนก็เปล่าประโยชน์ หลบได้สบายหอกนภา คือหลังจากที่ Hyunckel ฝึกวิชากับอาวานเนี่ย ไอ้เจ้า Mystvearn ก็รับ Hyunckel ไปเป็นลูกศิษย์ครับ แล้วก็ถ่ายทอดวิชาความมืดให้แต่พอ Hyunckel ต่อสู้กับพวกไดก็กลับใจมาอยู่ฝั่งมนุษย์ครับ ซึ่งวิชาต่อสู้ของ Hyunckel เนี่ยก็เหมือนกับไดเลยเพราะเรียนมากับอาจารย์อาวานเหมือนกัน ทำอะไร Mystvearn ฉันอ่านการเคลื่อนไหวของแกออกหมดแล้วนะ หลบออกมารับนี่ไป ท่าไม้ตายลับสำนักอาวาน พลังแห่งแสง แกรนครูซ damage เบาแต่เอฟเฟกต์อลังการเวอร์ ไอ้พวกผีพวกนี้ ตายยากตายเย็น ตรงนี้มีของ หลบแล้วสวน โถ่เอ้ย Mystvearn นี่ไม่เห็นจะเก่งเลย มีดีแค่อึดละวะ การโจมตีของมัน ก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะ หลบไม่ยาก ตรงนี้มีของ เพิ่มเกรด ulti หลบได้ พวกผี คอยวนเวียนก่อกวน อะไร ท่านี้อะอลังการแต่หลบง่ายเจอกันนี่ ทำไมมันกระจอกจัง ดูไม่สมเป็นร่างผนึกของจอมมารเลย อุ้ยหลุด spoil ไปแล้ว หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่า Mystvearn เนี่ยมันคือร่างของจอมมารที่ถูกปิดผนึกเอาไว้เพื่อคงสภาพไม่ให้แก่เฒ่า ถือเป็นไพ่ตายของจอมมารปีศาจเวิร์นเลยครับ ถ้าจอมมารร่างแก่สู้ไม่ได้ มันก็จะปลดผนึกเอาร่างของ Mystvearn มาสู้ นั่นเท่ากับว่าที่ Hyunckel กำลังสู้ด้วยอยู่นี้มันคือร่างผนึกของจอมมารครับ แตกแล้วเหรอ ไม่สมเป็นจอมมารเลยนะเล่นต่อไปก็เสียเวลาแต่เวลาปิดเกมแล้ว ตีไปรัวๆขอเกรดถ้าไม่ตายเลเวลสาม ให้คู่ควรกับการสังหารจอมมารตัวนี้ แกพูดมากเกินไปแล้ว spoil คนที่ยังไม่รู้แบบนี้มันไม่ดีนะ <laughs> อย่าหาว่า spoil นะครับการ์ตูนมันจบไปตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วนะ ใครๆก็รู้ว่า Mystvearn คือร่างผนึกของจอมมาร แต่ดูดิ โดน Hyunckel อัดยับอยู่ฝ่ายเดียวเลย ถ้าไม่ตายอลังการแต่ถ้าหลบได้ก็เปล่าประโยชน์ ไม่นะ ถอยไปอยู่ตรงโน้น เล่นท่านี้อีกแล้ว เฮ้ย โดนได้ไงเนี่ยหน่อยแน่ ต้องฮิวไว้ก่อน เอาละ โอกาสสุดท้ายของแกแล้ว Mystvearn จะทำอะไรก็รีบทำ ไม่มีท่าไม้ตายที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ มา ทำอะไรปล่อยคลื่นกระจอก ได้เวลาปิดเกมแล้วล่ะ เอาแล้วนะ จบสิ้นกันทีจอมมาร เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกสวัสดีครับ